เรานะชื่ออะไรล่ะนะแนนนี่ค่ะแนนนี่สาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะแล้วทำไมต้องแนนนี่สาวน้อยมหัศจรรย์นะอันเนี้ยเป็นฉายาที่แม่ของเพื่อนนะคะสมัยเรียนมหาลัยอะตั้งให้ค่ะคุณแม่บอกว่าแนนอะเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่เก่งแล้วก็ขยันเป็นคนที่ทำอะไรมากมายแบบเกินความคาดหมายมากค่ะก็เลยตั้งว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะแล้วเรียนจบอะไรมาลองเดาสิคะหน้าแบบนี้ทรงแบบนี้รัฐศาสตร์ค่ะการเมืองการปกครองค่ะความชอบส่วนตัวความชอบความถนัดที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเราคืออะไรความชอบใช่ไหมคะทำหลายอย่างค่ะชอบเรียนหนังสืออันนี้ก็ชอบเด็กนักเรียนทำกิจกรรมโดยเฉพาะสาย entertain แบบความสนุกสนานเอาแบบทำให้คนมีเสียงหัวเราะเออมีรอยยิ้มร้องเล่นเต้นรับชอบมากหลายๆคนอยากรู้เราว่าทำอาชีพอะไรนี้นะคะแนนค่ะเป็นที่ปรึกษาการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะหรือเขาเรียกว่าครูสอนออนไลน์ค่ะสอนทำคอนเทนต์สอนการทำการตลาดค่ะแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะก็คือเป็น Sub License Project ค่ะ Sub License Project คืออะไรอะเป็นโปรเจกต์หนึ่งค่ะที่อยู่ภายใต้ระบบของ We Dream Next ค่ะบริษัทของ Nu Skin ค่ะสามารถทำตลาดได้แบบขายสินค้าด้วยแล้วก็ขยายแฟรนไชส์ทั้งไทยแล้วก็อีกห้าสิบสี่ประเทศทั่วโลกค่ะ Nu Skin Nu Skin คืออะไรอะเราคือพลังแห่งความดีที่แผ่ไปทั่วโลกเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้คนให้ดีขึ้นค่ะด้วยโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยมด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้นและด้วยวัฒนธรรมแห่งการช่วยเหลือกัน แล้วมันมีทำแบบไหนได้บ้างนะทำอยู่สองแบบค่ะแบบแรกก็คือขายออนไลน์เฉยๆขายสินค้าแบบไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คของส่งของเองเป็นระบบ drop ship ค่ะลงทุนไม่เยอะคนไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้มีสินค้าดีๆกว่าสองร้อยรายการให้เลือกก็คือเลือกสินค้าไปใช้เองรีวิวเองทำตลาดกับตัวเราเองเนี่ยค่ะแล้วรีวิวออกมาเป็นคอนเทนต์ในช่องทางต่างๆใช้ดีบอกต่อชอบแชร์ประมาณนี้ค่ะ และอีกแบบนึงคืออะไรอะอีกแบบหนึ่งคือแบบโปรเจกต์ Sub License ค่ะเหมาะสำหรับคนที่มีเป้าหมายใหญ่ค่ะแล้วก็โฟกัสรายได้แบบ ห้าหมื่น up หลักแสน up เลยค่ะคือขายออนไลน์เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ที่พิเศษก็คือจะได้สิทธิ์ในการขยาย license สิทธิ์แฟรนไชส์ค่ะจากความรู้ที่เราเก่งแล้วเราสามารถส่งต่อให้คนหนึ่งคนตามเรามาแล้วเก่งเหมือนเราได้ก็จะได้เป็นค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์อันเนี้ยทำตลาดได้ทั้งไทยและต่างประเทศเหมือนกันค่ะที่สำคัญคือต้องทำงานร่วมกับคนเนาะการคุยกับคนบริหารทีมดีมากน่าสนใจรีวิวคนที่เขามาอยู่กับเราแล้วดีขึ้นเก่งขึ้นจะดียังไงได้บ้างเราลองเล่าสิลองเล่าสิแนนทำมาเข้าปีที่ห้านะคะปีนี้นะต้องบอกเลยว่าคนที่อยู่กับแนนอะได้อยู่สามอย่างแบบที่เห็นชัดๆเลยนะหนึ่งค่ะมีตัวตนจากคนที่ไม่เป็นไม่เก่งไม่กล้าออกกล้องก็กล้าที่จะออกมาบนกล้องบนออนไลน์แล้วก็เน็ตไอดอลในช่องตัวเองนั่นเองค่ะนี่ข้อแรก แล้วก็ข้อสองนะสิ่งที่จะได้เลยก็คือมีความสุขแน่นอนค่ะคือมาอยู่ด้วยกันอะไม่ว่าจะทำเพิ่มจากงานหลักงานประจำอะสิ่งหนึ่งคือมันเติมเต็มในเรื่องของคุณค่าในความเป็นตัวเองรู้สึกแบบได้ใช้ชีวิตแล้วก็ได้ได้สร้างรายได้ไปด้วยเพราะทุกคอนเทนต์อะที่เกิดขึ้นอะก็มาจากชีวิตประจำวันทั้งนั้นอะคอนเทนต์ที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะเนาะให้กับตัวของคนที่ทำงานกับแนนเองแล้วก็คนที่อยู่รอบๆเขาด้วยส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะสิ่งที่ได้เลยคือผลลัพธ์ที่แบบเป็นตัววัดได้เลยคืออย่างรายได้เพิ่มขึ้นคือมันแล้วก็บางคนก็ได้ปลดหนี้นะคะบางคนก็ได้ซื้อบ้านใหม่ได้ซื้อรถคันใหม่ตั้งใจขยันทำธุรกิจอะค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาควรจะได้เนาะนี่ยังไม่นับถึงทริปในประเทศต่างประเทศอีกนะคะกำลังจะไปเมลเบิร์นกันค่ะกระซิบถามนิดนึงเป้าหมายปีนี้คืออะไรอะเป้าหมายในปีนี้ของแนนนี่นะคะก็คือไปเมลเบิร์นนะแต่ว่าไม่ไปคนเดียวแน่นอนตั้งไว้ว่าจะพาคนที่เรารักเนี่ยที่มาทำงานกับเราเนี่ยทั้งหมดนะคะอีกสิบครอบครัวนะบินไปเมลเบิร์นไปเที่ยวฟรีกินฟรีเนาะเป็นแบบรางวัลคนขยันตั้งใจแล้วก็เป้าหมายใหญ่เลยก็คือช่วยหนึ่งร้อยครอบครัวค่ะให้เขามีรายได้อย่างน้อยเดือนละ สองสาม หมื่นเนี่ยสตาร์ทเนี่ยขั้นต่ำเพื่อให้เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ผ่านการทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ดีช่วยเขาเหมือนที่เราเคยได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ถูกช่วยมาค่ะโหสุดยอดอยากฝากอะไรถึงคนดูอ่ะแม่ให้มองกล้องได้มองกล้องดูอ่ะมองกล้องนะก็สำหรับใครนะคะที่ฟังอยู่ตรงนี้นะคะแล้วรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอยากเก่งอยากพัฒนาตัวเองอยากมีรายได้เพิ่มแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรออนไลน์ก็ไม่ค่อยเก่งนะวันนี้ค่ะมาเจอแนนโชคดีมากๆเลยแนนเปิดรับคนดีๆที่มีฝันใหญ่นะคะที่อยากจะมีรายได้เพิ่มและพัฒนาตัวเองนะแล้วก็เป็นเสาหลักครอบครัวที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะมาทำธุรกิจออนไลน์ด้วยกันค่ะจะเป็นแบบขายเฉยๆขายแบบไร้สต็อกก็ได้หรือจะทำเป็นโปรเจกต์ sub license ที่สามารถขยายแฟรนไชส์ไทยและต่างประเทศแบบสำหรับคนเป้าหมายใหญ่ยินดีต้อนรับเลยนะคะจะบอกเลยว่ามาอยู่ด้วยกัน happy มีความสุขแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะเจ๋งอ่ะ